ส่วนปายปายโอดิโอแข่ง สิบสอง ชั่วโมง ผลัดเปลี่ยนกันตลอดค่ะ ใดๆ น้องก็ดื้อซนอยู่ที่สนามเหมือนกันค่ะ ความดื้อความซนของเธอ ไม่ต้องห่วง คือก็ลุ้นไปกับน้องทุกคน เอ่อ ดูอ่ะ ก็ภาวนาแบบว่าให้น้องขับขี่ปลอดภัยเนาะ ด้วยรถมันเยอะมากตั้งแปดสิบกว่าคันนะทุกคน ลงแข่งพร้อมกัน แข่งทุกรุ่นพร้อมกัน อืม ก็แอบเป็นห่วง มันมีรถที่เกิดอุบัติเหตุด้วยอะไรด้วย หลายๆอย่างเนาะ ก็เป็นห่วง ก็แอบเป็นห่วงอยู่ แต่รู้ว่าเขาปลอดภัยแหละ อืม รู้ว่าปลอดภัย ก็นั่นแหละ ส่งกำลังใจให้เธอมาก ลุ้นมากค่ะ วันนี้พอๆกับสนามฟุตบอลเลยพวกเราวิ่งรอบจ้า
อะไรหรือยัง
ครับ
เดี๋ยวส่งมาให้
นี่ใครลงมาทียากิริยาลงมาครับ
แล้วเป็นใครนี่นึก
อ๋อนั่นปลายปลายลงมาสินั่นน่ะ
บายบายครับเหรอ
น่ะพี่เจิดพี่เจิดเพิ่งลงไปครับเน
นี่่แม่พี่เจิด
แม่มี action มี action
<laughs>
แล้วที่รอขึ้นต่อนี่น่าจะเป็นอลิลาดาหรือเปล่าฮะ
ตอนนี้ ประมาณนั้น
พี่เจิดดูกล้องหน่อยพี่เจิด
พี่เจิดหันมา
เป็นเจ้าฟินครับ ที่กำลังรอครับ
อ๋อที่รอขึ้นเป็นฟินนะสีตานัน
อ่าถอดหมวกมาพี่เจิด
อ่า
นี่
นี่ครับพี่เจิด
เออ หันหน้ามายิ้มยิ้มนี่แวะออกมาทักทายกล้องนิด
พี่เจิดพี่เจิดไปทวงที่อาโต้เลยอาโต้เก็บไปหมดแล้ว อ่ะ รีดีมทีม เดี๋ยวนะ พิษสิบ เดี๋ยวผมถึงไหนละถูกแล้วนี่จ่ายรั่วไปแล้วรั่วไปแล้วไงเขาเป็นอาโต้ทั้งหมดไง นะครับมาถึง ไปอาโต้เก็บหมดแล้วครับ ไปถึงพิษที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไม่ได้นะครับสู้ต่อไปครับผมโอ้ what what does it mean ฮะ
Perfect.
เขาว่าอะไรพี่เจิด
เปิดไฟ
อ๋อ เจแปนิส
Light, light, flash.
เปิดไฟ
Perfect.
เปิดไฟ
Perfect. Okay.
โอ้โหอาริกาโตโกไซมัสครับแปลว่าเปิดไฟจะบอกทำไมเนี่ย
เห็นน้องปายไหม อันเนี้ยน้องปายยืนอยู่นี่ แข่งจะจบแล้วอีกสิบ สิบหกวิสิบห้าวิ อันนี้คุณแม่ อันนี้คุณพ่อ มอบตอนนี้เลย มอบตอนนี้แหละ เหลืออีกหนึ่งรอบแล้วก็จบแล้วอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบเท่านั้น น่าจะที่สองไหม จบที่เท่าไหร่ทางบ้านบอกสิ